สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มนัทกสิพามาเบิงจันอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังแตกหลายแล้วครับพี่น้อง หนุ่มนัทสิพามาเบิงครับผม
ไม่เอาเชื่อดีๆ
ว่าจันที่มันแตกเรา
เชื่อขนมข้าวเหนียวว่าจะได้เคี้ยวได้เหรอ
มันออกหลายปานใดครับพี่น้อง ประมาณใดครับเดี๋ยวหนุ่มนัทพามาเบิงครับผม
ดีแล้ว จริงๆทำลงทุน
นี่ครับพี่น้อง
เกิน
นออินทผลัมนี่ก็
ค่าและผลผลิตที่เองได้บางทีมันต้องปั้นมันต้อง
ออกจันด้วยกันนะครับผม
เจ้างูไปเกลียดก็ต้องเกลียดเลย
นอมันครับ ออกจันด้วยกันครับ จันหน่อย นอหน่อยก็ออกจันด้วยกันครับผม นี่พี่น้อง จันนี้ก็ บ่ได้เอาไว้หรอกครับเพราะว่าเอาไว้ก็ ล่างซื่อๆครับผมไม่ล่าจันดอกไม้เนี่ยก็ต้องตัดที่เราครับ นี่ครับพี่น้อง บางทีก็คือตัดได้เลยครับผม บ่ได้เอาอยู่แล้วครับ ตัดทิมเลยครับ นี่ครับพี่น้อง จงไว้กับล่างต้นแม่สิครับผม นี่ครับ
มันคู่นี่มีแก
พี่น้อง จากน้อหน่อยครับผมนี่
คู่ฝากอยู่อามขายแล้วแกกินลูกอ่ะ
ตัดทิมเลยครับ
อ๋อก็ไปดูดีๆหรออะไรมันเจาะหรอ
ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นอจากเกิดจาก
มันเจาะเลยมันหกนี่มัน
นอน้อยครับนี่ จันนี่ ขันปล่อยไปกับสิลูกใหญ่ที่กันอยู่ครับผม แต่ว่าเขาบ่เอาดอกครับน้องสิ เอาก็เอาจากต้นใหญ่เลยครับต้นน้อยก็คือ ตัดทิมครับผม
มันก็เลยไปเจาะไปกิน
นี่ตัดออกมาครับพี่น้อง
ให้เขาเลี้ยงบอกให้เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะไม่ใช่อย่าไปเจาะให้เขาเลี้ยงงัว
ตัดทิมลงมาเทผ้าเวิงข้างในครับผม นี่พี่น้อง ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
ไม่เขานู่นน่ะไปหวานแห่ในซ่าน่ะสูบน้ำแล้วน่ะ
นี่ครับ ยิกเบิ้งครับ เป็น บุญนะครับ สีเขียว ประมาณนี้นะครับ
โอ้
นี่ครับพี่น้อง กำลังแตกออกหลายแล้วครับผม นี่ก็แตกออกจากจันครับ แต่ว่านี่ก็เพิ่งผสมเกสรไปครั้งหนึ่งเที่ยหนึ่งแล้วครับผม เที่ยที่สองก็กำลังสิ ผสมอีกครับ ก็สิผสมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ผสม ให้มันครบทุกจันครับผมเนี่ยครับพี่น้อง อันนี้ออกมากก็คือหัวนี่บ่ทันได้ออกนะครับ แต่ตรงกลางนี่สิดันออกมาก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ หัวก็ยังคาอยู่ครับ ท่านในสุด ผมนาทีให้ออกให้เบิ่งครับผม นะพี่น้อง อันนี้ก็คือ ผสมไปเส้นนะครับเกสรพี่น้อง นี่ขาบอยู่ครับ เคยผสมมาแล้ว เนี่ยครับ กำลังออกหลายครับผม นี่ครับพี่น้อง กำลังสิพ่นออกจากจันครับผม สิประมาณนี้ครับ ดอก กำลังโผล่ครับ ออกบ่ทันเบิด การออกก็สิตรงกลางสิดันออกก่อนนะครับพี่น้อง ตรงกลางสิออกก่อนแต่ว่าหัวนี่ยังบ่ทันได้ออกมาอยู่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับปล่อยไปเรื่อยเดี๋ยวก็สิดันออกมาเองครับผมแต่อันนี้น้ำหนักจะออกให้เบิ่งซื่อครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นี่น้ำหนักออกให้เบิ่งครับ นี่ก็อาจจะงออยู่ครับผมบ่ทันได้ตรง เพราะเขายืดตัวออกมาแล้วก็เดี๋ยวก็จิตรงเองครับผม นี่พี่น้อง หลายอยู่ครับ <coughs> ข้างล่างนี่ก็ โผล่ครับกำลังโผล่ขึ้นมาครับ บ่ทันได้แตก ข้างบนก็สิแตกออกก่อน นี่ครับพี่น้อง แล้วก็สิมาสเปรย์เกสรใส่แล้วครับผม เอาประมาณนี้อาทิตย์หน้าก็น่าจะ ตัดใจกลางได้แล้วครับพี่น้อง ตัดใจกลางแต่งหมากนี่นะครับผม นี่กำลังโผล่ นะครับ ก็สิหลายอย่างนี้นะครับพี่น้อง กำลังยืดออกมา นี่เพิ่นก็มาสเปรย์เกสรได้เส้นหนึ่งแล้วครับ มีขาขาว เกสรติดอยู่เนี่ยครับพี่น้อง ซุ้มข้างบน นี่ครับ ระหว่างเกสร แล้วเพิ่นก็สิมาสเปรย์ซะอีกครับผม นี่พี่น้อง นี่คือเกสรตัวผู้ครับผมที่ผสม มาสเปรย์เส้นหนึ่งแล้ว สิประมาณนี้นะครับผม นี่ อันนี้ก็ออกมาครับ แต่ว่าหัวกับว่าท่านได้ออกมาเบิดครับผม งัดออกให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ หลายอยู่ครับ จะแตกข้างบนนี่ก็ 1 2 3 4 5 6จันนะครับพี่น้องจะแตกออกข้างบนครับ ข้างล่างก็ว่าท่านได้แตกกัน มีครับ กำลังโผล่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ข้างล่างก็นี่ครับพี่น้องกำลังโผล่ขึ้นมา นี่ครับ มากัน หลายอยู่ครับ แต่บ่ท่านในสเปรย์ใส่กับบ่ท่านใน ทับอะไรครับ
นางเนี่ย คนซื้ออ่ะจริงมันเสียงทำลายกันนอกจากทับแล้ว
ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ถ้าจันออกมาหลายๆครับผม นี่ครับพี่น้องต้นหนึ่งต้นน้อย กำลังสิ ออกคือกันครับผมนี่กำลังแตกออกคือกันครับ กำลังไหล ข้างล่างกับโผล่ขึ้นมากครับผม โผล่ขึ้นมากก็น่าจะสุดแล้วครับข้างล่าง นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องตัวหนึ่งครับผม กำลัง แตกไล่ข้างบนก่อนครับ แตกรอบเลยครับผมพี่น้อง ข้างบน สิประมาณนี้นะครับผม ต้นน้อยก็สิแตกหลายอยู่ครับ แตกก่อนต้นใหญ่อยู่ครับผม ต้นใหญ่ก็บ่ต้นสูงก็บ่ทันได้แตกหลายปานนี้ครับ อันนี้ป่าน้อย อาทิตย์หน้านี่ก็เริ่มแต่งได้แล้วครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ ก็สิออกตรงกลางก็สิดันออกก่อนครับผม ทั้งหัวนี่ก็สิออกทีหลังครับ สิดันตัว ตรงหัวออกครับผม สิประมาณนี้นะครับ พี่น้อง จันทร์กำลังแตกหลายครับ คลิปนี้หนุ่มนัทกับพามาเบิ่งครับผม จันทร์อินทผลัมครับ กำลังแตกออกหลาย คลิปนี้ก็ขอลาส่ำนี้นะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ